เห็นพ่อแล้วก็ที่เล่นนี่
ฮึ
มิดนั่งชะม้อยเดียว
เออจะไม่หูบ่หู
ฮึ
เป็นพ่อแล้วก็เฮ็ดใส่มาเนี่ย
อืมเงาะเงียแล้วบัดนี้ฮะ
แม่หอมเนี่ย หอมเนี่ย
อืมพออุ้มเมื่อกี้
หอมไหม หืม
หอมได้ไหมเอิ้นหาแม่อีกได้บ่ให้อีก
อยู่น้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ พ่อแม่ไปหาเงินเด้อ
กินนม นอน
เด้อ
เห็นพ่อแล้วเห็นใส่แต่บิดหนังซะม้อยเฉย
กินนะ เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเอาตุจ้า
ทูจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
รูปงามงาม
<coughs> มีแต่เกี่ยวหัวแบบแบบ
รูปงามงาม
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบใจเด้อ
ขอบใจลูก
ขอบใจเด้อพ่อจอน
ขอบใจลูกขจอม
พ่อจอน
ขจอม
พ่อจอนนิวกี้
ขจอมมิวกี้
เพิ่นเอิ้นพอจอนมิแต่พอจอม เอิ้นบ่ออก พอจอมมิวกี้
อ้าว
ใหญ่โอใหญ่โออยู่
เวลามาอยู่น้ำพ่อเด้อ อืม
ลายมือจังมาอีกลายมือจังมาอีก
อ่าเขียนเลย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาหับน้องมิวกี้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหับน้องมิวกี้เพิ่นอยู่หน้าเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นออกมาน้ำพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย วันนี้มาหับลูกสาวพี่น้องเอ้ยหับลูกสาวไปอยู่น้ำเนาะ อืม
เห็นพ่อแล้วก็ที่เล่นนี่
อืม
มิดนั่งชะม้อยเดียว
เออจะไม่หูบ่หู
อืม
เป็นพ่อแล้วก็เฮ็ดใส่มาเนี่ย
อืมเงาะเงียแล้วบัดนี้ฮะ
นี่พี่น้องเห็นพอ
แต่มิดนั่งชะม้อยอยู่
อืม บ่ได้ปากบ่ได้ตีลิ้นดิเจ้าแต่แต่อยู่
อืม
ตุจ่ากันไว้ตุจ่าก่อน ตุจ่าปาลุง ตุจ่าไว้
อยากไปรู้ไว้เขาจะกินขนมไว้
ตุจ่า
สบายดีเด้อพี่น้อง
จ้าคนกินขนม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไว้พอพอ
ไหนล่ะคุณพ่อ
อีหลานอนหน้าบ่อีหลานอนหน้าบ่
เอาให้มันกินน้ำ
อีหลานอนหน้านั่นไม่ใหญ่บ่
กินขนม
กินจะได้ลูก
อืมจ้า
เออ
ตุจ่าก่อน
เออแกะ ให้แกะให้ไหม
กี้นอนหน้าเมื่อกี้บ่ได้ให้บ่
บอกแล้วจะมอยบ่มีให้บ่มีถามหาข่อยอีก
โอเค หืม อืม
บ่ถามบ่เอ่ยถึงอีก มาลิรอหวานชมกับมันอยากมามาแม่แกะมา
ขนม กินต้น
เก่งอะลีเนี่ยมานอนไม่ใหญ่บ่ให้ คิดว่าให้ยามมันค่ำมันคืนให้พ่อใหญ่มาส่ง
อืม
เออ
น้อย
ตุจ่าก่อน
ชูจ้า
ตุจ่าปาลุง
ชูจ้าปลาลุง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
อ้าวอีเบะ
ไปบ่ไปอยู่น้ำพ่อ ไปบ่
ไปบ่ลูก
ไปหาลิลลี่ไปหาลูลูไปบ่
อืม
ไปบ่ไปหาบาลู
นอนนานแม่ใหญ่แล้ว
ไปบ่ไปหาบาลู
ไปเมืองจังมาเด้อลูกเด้อ
ไปหามาน้อยไปบ่
ไปบ่ลูก
ไปบ่ไปเบิ่งมาน้อย ไปหาลิลลี่ไปบ่
หาย
อืม
เราเป็นมันเก่งเลย ลิลี่แล้วก็มันยังอีกลูก ลิลี่แล้วก็มีชื่อยังอีกมาอยู่ผู้เฮ้อ
คือ
เออขึ้นรถกับผู้แรกบ่ได้เมื่อเรามันชายแล้วแดดมือแรงพุ่น
มันใจอยู่ แรงบ่
มือแรงเออ มือแรงพุ่นเด้อ
แซ่บบ่
เด็กยัง
อ้ายมันกินน้ำในเบะบักดอกบักแดด
ลอกลอกอ่ะไป ไปดอกมา
ยังว่ามันแดดแล้วเขามาแต่ชิโน่เด้มันเลยสายไปชิโน่แต่เช้าออกมาเพื่อมาแต่เช้า
มาพี่ อ่ะลอกอ่ะ
ชื่อของอีนางน้อยนั่นน่ะ
แม่หอมแม่ หอมแม่
ไม่เค
อืมพออุ้มมิวกี้
หอมไหม หืม
หอมได้ไหมหอมได้ไหม
หอมไหม
ให้เว้าน้ำพอฮึฮึฮึ ให้เว้าน้ำพอใหญ่อยู่ทางฝั่งไทยก็ฮึฮึฮึ เว้ามือเดียวสวัสดีจ้าพ่อใหญ่แล้วก็แล้วเลย
หืมหืม หืมหืม
อืม อืม
ไปว่าไปน้ำพ่อไปบ่
อยู่น้ำไม่ใหญ่ได้แล้ววันนี้
ไปอยู่น้ำไปอยู่น้ำพ่อเด้อ อยู่น้ำพ่อเด้อ
ไม่เคย
เทเทเทดอกดอก
อืม
โอ้โอ้บักดอกสิญาติกิน
ดอกดอกดอกโอ้ยหายดอก
อยู่น้ำพ่อเด้อเบิ่งน้ำของแท้ไปบ่
กินมากินน้ำพี่น้อง
มาของแค่
อีตน
อืมเบิ่งน้ำของแท้
เจ้ากินยังก็กินน้ำ ยายให้กินน้ำ
กินแล้วข้าวนะ
อืม
หืม กินแล้วข้าว
ดึงชงกันให้ลูก มานอนนาน้ำยายตั้งแต่ช่วงบ่ายๆวานนี่ ยายเอารถไทยเมื่อสีเข่าแก่เข่าออกมาพัดว่า ให้อยากมานำ
นี่จะอยู่อยู่น้ำแม่ใหญ่บ่ให้
เออ
อยู่เรื่อยให้อยู่น้ำแม่ใหญ่ให้พ่อกับแม่ไปหาเงินเด้อ
บ่ให้บ่ให้แล้ว
อยู่บ่
เมื่อกี้นอนนาวันแรกก็นอนได้เสยบ่มีเอิ้นหาแม่อีกได้บ่ให้อีก
อยู่บ่ อยู่น้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ พ่อแม่ไปหาเงินเด้อ
กินนม นอน
เด้อ
เห็นพ่อแล้วเห็ดใส่แต่ปิดหนังซะม้อยเฉย
กินนะ
นอนกับเจ้าเพิ่นเอาเพิ่นลุก
อืม กินรสอะไร
มันก็ตื่นไว้เขาเดียวว่ามันยังนอนอยู่เขาว่าอีกี้นอนบ่แนมมาบ่เห็น
ว่านอนตะกอนอยู่พวกมันมือ
หนา
ไปก็บ่เกินสิบมื้อสิบปลายมื้อสิบ
อืม
สองสิบสามมื้อแต่เพิ่นก็อยากมาก็พามาแหละพี่น้อง
ถามพี่เลยเนาะ
เออ
หนาเริ่มแห้งเริ่มแตกแล้ว
พ่อเพิ่นอยู่ผู้ผู้เดียวก็เหงาแล้วก็ลูกมาอยู่พี่เฮิงเติบแล้วก็ไปอยู่พุ่นอยู่พุ่นเฮิงเติบแล้วก็มาพี่เที่ยวไปเที่ยวมา
แล้วไปกินต้มปลา
ไปตึกป่าเนาะมื้อแลง
ไปบ่ กินต้มปลา
กินข้าวหวานอยู่เมื่อไหร่
กินกับหยังเกาะเมื่อวานค่ะ
โอ้ยต้มจีนไม่ค่อยให้ต้มไปเปื่อยเลย
มื้อเช้านี่เพิ่นกินได้ติจะกินกับหยัง
กินแล้ว
กินติเช้านี่
อืมมันป้าน้อยจังหวานกินก็ตาย
มันอยู่กับเบะมันนั่นอะไรมันหมักอยู่กับเบะเด้ๆฮะ ที่แต่บ่เห็นหวานแม่สิอุ้มมาระวังมันแทงลูก
กินบ่มันกิน กิน กินยายกินกินนมไปก่อน เอานมไปก่อน
กินนมก็อิ่มแล้วค่ะวะมันกินแล้วข้าวมันบ่ยากเนาะ
ไก่
ไก่
พอชัยโทรมาวัดนี่
เป็นไก่
ชัยกี้นอนหน้าใดบ่แม่พอชัยชอนเ
กินไก่
อืม
ว้าให้พอชัยพัง
เพิ่นก็ว่าไว้
เป็นไก่
เออเพิ่นก็ว่าว่าเพิ่นนอนหน้าใดเพิ่นว่า
เดี๋ยวยามแรงจังสิพาเป็นเมื่อพี่น้องเอ้
เออมันแดดใช่แล้ว
ยสามสี่โมงก็เนาะให้แดดอ่อนกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อืม
ตรงนี้ก็สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่ เซโน่เนาะมากับสายแล้วพี่น้องเอ้ยพากันเมื่อจะเป็น
แดด
แดดมันยังมันฮ้อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมื่อยามแรงเอาสามโมงจัง
มันไกล
จังเมื่อเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก อ้าว
ไปเบิ่งลูกลิลีแล้วไผอีกบัดนี้ ชื่อมาหามิวกี้ชื่อหยังยาย ชื่อของมิวกี้แล้วไปชิโนค่ะ
ครับ ครับพี่จ่อยครับ
โอ้ยจะไปเห็นมาอ้วนๆเนี่ยจะเลยมาเห็นมันน่ะจะแปลกตา บักอันนั้นก็ใหญ่แล้วบักด่าง
แซ่บบ่ลูก
แคบหวัง มาแต่ซิโนชื่อของลูกสาวแหละจุกนมอีหยังนมเพิ่น
หืม หืมหืม หืม
สารพัดของเพิ่นของตัวเองน่ะ
หืม
เห็นพ่อเห็นใช่ไหมนะ
หืม ฮ้อนหลาย คือยกนม
จุกนมกับแพ็คละหกสิบซื้อมาสามแพ็ค
ซื้อมารอบใดก็มีแต่กัดขาดเบิดพี่น้อง
อุ้ยอันนี้ก็บ่เฮิงดอกเสือคนนี้
พอแล้วเนาะเช้ากินนมแล้วเนาะบัดนี้เนาะ กินข้าวเนาะ
คนแขวเต็มปากเลยเด้
เนาะ
ยุกี้กัด
ข้าวเลย
มันขาดเบิดพี่น้องเวลาชงแล้วมันเหี่ยเลยเวลา ขวดมันล่มลงไปเหี่ยเบิด
เท่าแล้วแค่เอาเต็มปากเลยสามปีเลย
ก็เลยต้องได้เปลี่ยนให้เพิ่นถ้ามันขาดขาดกุดออกรีรอได้มันสิว่าขาดเป็นรูน้อยหนึ่งได้ เขาซื้อมามื้อน่ะเท่าไรอันเบิดเลยมือให้พ่อพาไปซื้อค่ะไปซื้อมาใหม่อีกเด้มื้อนี้สามแพ็คผู้ แพ็คหนึ่งหกสิบพันผู้จุกนมกะ ซื้อนมเพิ่นแน่ซื้อของใช้เฮาเนี่ย
อีหลาเป็นน้ำพ่ออีหลาสิบอกินฮอดไงโอบ่ หึ
คือทอดอะไรมันไปลายมือ
เอามือเดี๋ยวกันเอาได้ดิ
บ่ฮอดสิบมือประมาณอาทิตย์หนึ่งเริ่มเว้าได้
อืม
อืม
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เริ่มทำหาใหญ่โอละ
อืม
บ่พามาได้ไปอยู่พุ่นเลยได้บัดนี้
อยู่มื้อนะหาสิบ
หืม
มาละ เพิ่นให้ โอ้ยมาแล้วลูกมาแล้วไปอยู่ผู้ชิบมือ
อยู่พุ่นเลยพ่อบ่พามาได้บัดนี้
คุณเบื่อนะพ่อ
เพิ่นให้เออเพิ่นเบื่อ
อืม
เบื่อแล้วจะมาหาจะมาหาเงินน้องแล้วนี่
มันบ่มีแนวลิ้นแล้วก็บ่มีหมู่ เออ
อืม
จะมาหาผู้ไทยจะมาหาผู้นั้นผู้นี้
แซ่บ
เออ
เว้าไปแล้ว
อืม
อยู่บ้านแล้วมีพลอยไซลิ้นน้ำแล้วก็มีปั่นรถมีหยังมีหมู่ลิ้นแล้วก็มีลิ้นนั่นลิ้นนั่นเนี่ยหันบ่มีหยังลิ้นเด้
อืม อืม
ก็เงาแหลกๆจม
เออ
อืม
แล้วบัดนี้
ไปใหม่ๆบ่จมได้เว้ย
อืม
อืม
พอหกมือเจ็ดมือแล้วก็จมแล้วบัดนี้ เมื่อหาชัยเมื่อหาใหญ่โอเมื่อหาผู้นั่นผู้นี่ไล่มาเบิดแล้วคนในเฮือนสาวแพนเอ้ยแพรวไล่มาเบิดแล้วบัดนี้แม่ชัยพ่อชัย
อืม
ผู้ใหญ่เบใหญ่เว้ามาเบิดแล้วบัดนี้เพิ่นอยากมา
อยู่นี่นะคนหลายเด้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่กะ ไม่ใหญ่กะอยู่เฮิงแล้วก็คือฮอดแล้วบัดนี้
เออ เออ
อู้สบายแล้วอู้ยอู้เด้ไปของยาที่นางแหล่ดีพรมารักษา
หืม หืม
<laughs> เห็นหน้าจังหวะเที่ยวไปเที่ยวมา
หอมไหมหอมไหมหอมพ่อนะ หืม
จมอีนาง
ไปอยู่พุ่นตลอดก็บ่ได้แม่ใหญ่ก็คิดฮอดมิวกี้ก็อยากมาแล้วก็พามา
อื ม อืมอื ม
ขึ้นฮอดอีนางขึ้นฮอดอีนาง
อื ม
แล้วก็มาอยู่พี่ก็
มันจะคุ้มผูกไง
อืม
สิบปลายมือมาอยู่พี่แล้วก็ไปน้ำพอแล้วบัดนี้
อืม
เที่ยวไปเที่ยวมาเอาแหละว่าแล้วก็พี่น้อง ไปอยู่ผู้ลายมือก้าวว่าเพิ่นอยากมาแล้วก็พามา พออยู่ผู้เพิ่นก็เออ
ฮอดอีนางขึ้นฮอดอีนางอยู่ว่าปุ้ยเอากูอยู่แล้วกู ขึ้นฮอดอีนางเด้อีนางก็จ้อย
อืมอืมอืม
ทำเมื่อกับเพื่อนอีนางเลยกะ ย่างไปเพื่อนบักนั้น
เออเพิ่นก็มาซะ
ปีนี้เราบ่ได้ปลูกหมักถั่วหมักแตงบ่ปีนี้
บอกเมื่อย ไม่พูด
ได้พักแล้วนะหั่นจักซ้ำแล้วจักมีพักหยังเนี่ย
หมักถั่วนี่เฮือนเอามาเดี๋ยวเอาออกมาให้เรา
มันค่อยลืม ค่อยลืมจักเจ้ากินข้าวยังเวชาน
เชื่อมัก อืม
อุ้ยปีกระทุกแห่ง
ก็สิเอามักถั่วมาลืมก็ย่าดอกให้พ่อเอามาคะแนนเราสิบ่ออกมาก่อน
เชื่อมักชาลี่เป็นหมากจะเอามาให้ง่ายๆเนาะ
มันบ่เฮยตะกะแตนบ่กัดมันเบิดติมักสะลี
เนาะ บ่
กกมันก็ยังอวบขึ้นเลยล่ะวะ
งามอยู่ฝั่งพอมันเพียงแอวล่ะ
มันบ่โคโพดเลยที่จะบ่ได้หดมัน
เพียงพี่ละ บ่
เออ บ่ได้เห็นพอ
ก็ปลูกใหม่แล้วนั่นกำลังเสื่อน
เออปลูกแต่มักสะลีมันมักถั่วซำนั้นก็ยังกินบ่ไหวเลยพี่น้อง
ถูกก็ได้ดอก
เออ
ผมยัง
พ่อเมื่อกี้เอามาเมื่อคืนนี่มักลายนะมักถั่วนะ
ผมยังว่าอยู่ที่มันก็ลี
อยากกินแต่มักสะลีแล้วเฮาเน้นฮะยังว่าคำน้ำลดลงไปอีกก็ซื้อมักสะลีมาปลูกมัน ผู้สิเอาเลยเลยนมชื่อมาให้เบะใหญ่ผู้ใหญ่ฮะ ผู้พี่ละเอานมเปรี้ยวพี่ลูก
ใส่น้ำเปรี้ยว
นมเปรี้ยวในกระเป๋าแม่พี่ไว้
น้ำเปรี้ยวน้ำแม่นะกินบ่
โอ้บ่เอานมเปรี้ยวเอาเจาะให้รดนมหวานก็เจาะให้รด
เอาตัวใด
เอายังได้นมเพื่อเอา
อยากได้นมเล็กแต่ซอยกล่องบักใหญ่หนึ่งแม่ซื้อมาให้ผมผู้ใหญ่
เอาตัวใด เอาตัวใด
เอาตัวใดสิ
เอาตัวใดเอาตัวใดเอาตัวใด
อะไรลูก อารมณ์อารมณ์ไปทางนั้น
เอาตัวไหน เอาตัวไหนสิดู เอาตัวไหน
นมเปรี้ยวกูให้หวานบอกเมียพอให้
เออ
ตัวไหน
บ่กินเนาะบ่ได้กินแต่เฮิงเลยแล้วก็บ่กินเนาะนมเปรี้ยว แต่เก่าเพิ่นบ่ได้กินได้แหละแต่ซอยเดี๋ยวนี้ใหญ่เลยแม่นอ้าว อ่านเมื่อเขาแอแล้ว บ่พาวเมื่อจะหน่อยจังเมื่ออยู่นะซะก่อน เห็นบ่พี่น้องเมื่อเขาแอ
เขาเองยังนอนหน้าอีกมื้อนี่ นอนหน้านั่นไม่ใหญ่อีกเด้อ หืม
อืมนอนคืนเดียว
หน้ายังสะ หืม
มักด่าง
นอนหน้าอีกเด้อ
ไปที่บ่จะจะบ่จะว่าเขาแอร์บ่
กันแนม
นอนหน้าอีกเด้อ
คำยามฮ้อนนี่อยู่บ่ได้ค่ะว่ะ นี่ใครแต่มันเย็นยาม
กินบ่พอจะให้กินบ่ เอา เอาตัวใดสะ เอาตัวใด สี่ดู บ่เอา
ตัว
บ่เอาไป
เอาให้มันโลดตัวน่ะเออ
เอาไว้เนาะ
เออไว้
เอาไว้เออแน่จะกินเนาะ
เออเอาตัวนมซอย
เอาเล็กแต่ซอยหั่นให้มันมันกินบ่เบิดดอกให้อีเบะกิน
เออ อยากกินบ่ตัวนี้
มันใหญ่กองใหญ่อย่าบีบเหี่ย
กินบ่
จูนี่
กินตัวนี้
อืม
ดูจ้าก่อน ขอบคุณจ้าก่อนขอบคุณจ้าก่อน
สี
นุ่มเด็กกระซอย
จอ
เด็กกระซอย
น้องน้อง
เออเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเอาตุจ้า
ทูตา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นุ่มงามๆนุ่มงามๆ
<coughs> มีแต่เกี่ยวหัวแบบแบบ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบใจเด้อ
ขอบใจลูก
ขอบใจเด้อพ่อจอน
ขอบใจลูกขจอม
พ่อจอน
ขจอม
พ่อจอนนิวกี้
ขจอมมิวกี้
เพิ่นเอิ้นพอจอนมีแต่พอจอม เอิ้นบ่ออก พอจอมมิวกี้
อ้าว
เอาโยมเพิ่นอยากเมื่อนำลาดอกมื้อนี้ค่ะ
โอ้ย
ชวนเมื่อเมื่อ อย่าละเบื่อวะ เอาคนมื้ออื่นกับเมื่อส่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอยู่มาหลายมื้อแล้วมานอนอยู่นา ตอนนี้เข้าบ้านหกคืนมื้อแลงหรือมื้อใด ตอนนี้เพิ่นเข้าบ้านนำพ่อค่อย
มันเดินได้สิกดมัน
อุ้ยบ่เป็นราคาโลละพันสองพันกี่
ปีนี้แห้งลง
ถูกรีรอเนาะ
กระเต็ก
ตอนเฮาขวัดขายพี่กายนี่ราคาหวบหวบลงบัดปีนี้แฮงกระเต็ก
โลสองพันกี่
ไปกระจมเอกอากเอกอาก อันว่า เรทเงินได้น้อยๆหนึ่งเงินได้หน่อยเวลาเราไปแลกพี่น้องแต่ว่าของแพงขึ้นแพงขึ้นบ่ได้มีลดนะ ผู้ใดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชั้น ปีนี้ก็พอแห้งแล้ว อ้าวบักด่างมาคบขนองข่อยพ่อนี่
ใส่เกือบไว้ใส่เกือบไว้ ตอนนี้กับสิพามิวกี้มือเนาะพี่น้อง
เฮ้ยอันน่ะทางตาได้พี่ลูก อ่ะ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 
อย่าอมอย่าอมอย่าอม
บ๊ายบายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยเว้ย
ลวดได้ฮะ
ลายมือผู้ได้บัดนี้
อ่า
อย่าออกมานะ
เดี๋ยวไปอย่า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 ดึงอย่าดึง อ่ามันขาแค่นี่ อ่าเห็ดอะไรฮะอ่า
จะได้มันบาดเหงือกดอก
อืมปากเลยฮะเบ้อเบ้อหาปากดู
อ่ะปากพ่อเบิ่งดู
หาปากพอดูเลือดมันออกบ่ อืม
ใส่หมวกไว้
ไปแม่บอกแม่ใหญ่นะ
บอกไปใหญ่ไว้ บอกไปใหญ่กี้เมื่อแล้วสิไปบอกไหมเอ้าบ่ได้ออกมานาได้บ่ดีไว้ไว้
ให้เลยไปแสบไปแสบบอกบอกกับบอกบอกไปไปบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายก่อน
เอาเอา บ่ได้
เฮ้ย หืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้อย่าให้
หืม
เช้าเช้า
บายบายไว้บายบาย อืม
เดี๋ยวแพ้ใช่น้ำตา
เมื่อยลูกนะ
บอกแม่บอกใหญ่โอแม่ บายบาย
โอ้ยเขาบอกอยู่กันยังอะไรอีแพ้ว
บายบายใหญ่โอเด้อ อืม
กี่พุ่นกูกุ้มเขาเอาแพ้ว
ไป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 นะแม่ไปย่างย่าง
มันแม่มิวกี้
อืม
เอาเอาไว้ดีๆเนี่ยแพ้ว
ใส่หมวกไหมเนี่ย
มาแม่ใส่หมวกมา มันก็ยังไปเฉยอยู่ ใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน อ่ะมาแม่ถือให้บายบายพวกใหญ่ไปใหญ่ได้ไหม
บายให้ลูก
เอาเบิร์เอาเบิร์ดแล้วบ่
บายให้ลูก
เออเอาเบิดละ
บาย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  บาย
อืม ไม่อุ้มมันแดดมา ไอ้เอาข้าวจ้องหน่อยมาให้เดิน
อ่ะพี่น้องเอ้ยไปละพาเมื่อแล้วเนาะ เหลือยังสิแหว แหวเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยไปเอา เสื้อผ้าเพิ่นเนาะ เพราะว่ามาหาเพิ่นอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นออกมานอนหน้าน้ำพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ไปมาหาเอาเพิ่นเนาะพอสิพาเมื่อแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เลย อ่าตอนเช้าก็ไปซื้อของเนาะ ไปซื้อของอยู่เซโน่เลยพี่น้องเอ้ยมากับซ้ายเนี่ย เฮ้ยแดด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 
เออเดี๋ยวแม่เอาหนังเพื่อนค่ะ
เออเต็มยัดบัดนี้เผื่อของอยู่เพื่อนอีกบัดนี้
ใส่อันนี้พี่ของอยู่เฮือน
เออ
อืมบายบาย
บายบาย บายบายใหญ่โอ
อืมบายไงโอ้
โอ้มิวกี้
เออ
เออมิวกี้
หืม
บายบายไปบายมันจะให้พี่
นี่เราจะให้เด้อบัดนี้เด้อ
ยังไงโอ้ยังโอ้อยู่
อีลามาอยู่น้ำพ่อเด้อ อืม
ลายมือจังมาอีกลายมือจังมาอีก
อ่าเครียดเลยเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอยก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่จอยนำเนาะ สำหรับคลิปนี้กับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง